สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA AutoReview ช่องที่พร้อมพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สำหรับครอบครัว รถสปอร์ตหรือรถออฟโรดวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถออฟโรดระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ล่าสุดกับ Hummer H4 ปี 2025 ที่หลายคนรอคอยว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง Hummer H4 2025 เป็นรถยนต์ที่ถูกพัฒนาให้สอดคล้องกับเทรนด์ของยุคสมัยใหม่ โดยเน้นความเป็นรถ SUV ขนาดกลางที่สามารถลุยได้ทุกเส้นทาง ทั้งในเมืองและนอกเมืองหน้าตาของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของความแข็งแรงบึกบึนตามสไตล์ของ Hummer แต่มีการปรับดีไซน์ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้เรียบหรูขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่มีรูปทรงเฉียบคมตัวถังมีเส้นสายที่ชัดเจนมาพร้อมกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่แสดงถึงความพร้อมในการลุยทุกพื้นที่ ขนาดตัวถังของ Hummer H4 2025 มีความยาวประมาณ 4.7 เมตร กว้าง 2 เมตร และสูงประมาณ 1.9 เมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับรถ SUV ขนาดกลางที่เหมาะสำหรับใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือลุยธรรมชาติ ฐานล้อมีความยาวมากพอที่จะให้ความมั่นคงในการขับขี่และมีพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง ในด้านของขุมพลัง Hummer H4 2025 มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 550 แรงม้าแรงบิดทันใจที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเต็มเวลาช่วยให้สามารถขับขี่ผ่านเส้นทางที่ท้าทายได้อย่างมั่นใจ แบตเตอรี่มีความจุประมาณ 120 กิโลวัตต์ชั่วโมงทำให้สามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง อีกทั้งยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80% ได้ภายในเวลาเพียง 40 นาทีเท่านั้น ช่วงล่างของ Hummer H4 ได้รับการออกแบบให้แข็งแรงทนทาน ใช้ระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้งหน้าและหลัง พร้อมกับโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย เช่นโหมดปกติโหมดสปอร์ตโหมดออฟโรดและโหมดคลานสำหรับพื้นที่ที่ขรุขระมากๆ รวมถึงระบบปรับระดับความสูงของรถเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพถนนในแต่ละพื้นที่ ภายในห้องโดยสารของ Hummer H4 2025 ถูกออกแบบให้ทันสมัยและหรูหราเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง พื้นที่ภายในกว้างขวางสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 5 คนมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่บริเวณคอนโซลกลางที่สามารถควบคุมระบบต่างๆของตัวรถได้อย่างครบถ้วนเช่นระบบปรับอากาศระบบเครื่องเสียงการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและระบบนำทาง ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Hummer H4 ปี 2025 โดยมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตาและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องรอบทิศทาง 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ช่วยให้การจอดรถในที่แคบเป็นเรื่องง่าย อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเทคโนโลยีภายในรถ Hummer H4 มาพร้อมกับระบบควบคุมด้วยเสียงแบบอัจฉริยะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาอังกฤษหรือภาษาท้องถิ่นได้ ระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ระดับพรีเมียมที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่สมจริง และยังมีระบบฟอกอากาศในห้องโดยสารเพื่อสุขภาพของผู้โดยสารอีกด้วย ในเรื่องขององค์การออกแบบ Hummer H4 ยังใส่ใจในเรื่องของความยั่งยืน โดยวัสดุบางส่วนที่ใช้ภายในรถมาจากวัสดุรีไซเคิลหรือวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตัวรถได้รับการออกแบบให้มีความลู่ลมมากขึ้นเพื่อลดแรงต้านอากาศและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน ถึงแม้ว่า Hummer H4 จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแต่ความรู้สึกในการขับขี่ยังคงให้ความแรงและความสนุกสนานเหมือนกับรถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน เสียงของระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเงียบแต่ทรงพลัง การเร่งความเร็วทำได้อย่างรวดเร็วและลื่นไหล ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบรถยนต์พลังสูงแต่ต้องการความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยรวมแล้ว Hummer H4 2025 เป็นรถยนต์ SUV ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ใช้งานได้หลากหลายทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางผจญภัย พร้อมทั้งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบรีวิวนี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั้งในไทยและต่างประเทศอย่าลืมกดติดตามช่อง SA AutoReview ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ